จะยิงกันไหมเนี่ย ดูปะทะกันสองฝั่ง ผมชอบอ่ะการประท้วงอะไรเงี้ยจะมีระเบิดป่ะกลัวว่ะต้องระวัง Quiero vivir en Argenzuela, meu Deus. เออ Quiero vivir en Argenzuela. ต้องระวัง อืมต้องรอรอบหน้า ใช่ไหม เอา รถผ่านได้ เห็นไหมคนเต็มเลย อ่ะ อาจจะโดนแบบว่า ล้วงกระเป๋าตอนนี้ได้ต้องระวังกันนะ มาซาเป็นดิกแบบคล้ายๆประยุทธ์นะครับ dictadura เป็นแบบว่า dictator เห็นปะ เขาก็เลยตะโกนด่าคนที่แบบว่าโกงผลการเลือกตั้งรอบเนี้ย อยู่ในการประท้วง Fraude Electoral นะครับ หรือว่าเป็นการแบบว่าประท้วงเพราะว่า มีการเลือกตั้ง มีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้น แล้วคนที่เขาออกมาแบบต่อต้านก็คือมาซาเป็นแบบว่า dictator ที่นี่ มีธงชาติอาร์เจนตินา อะไรกันวะ